โอ๋ ภัคจีราสวมกอดให้กำลังใจเป้ยปานวาดแต่มีดราม่าซะงั้น เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ เมื่อเพจดังตีท้ายครัวโพสต์คลิปมิตรภาพงดงามโอ๋ ภัคจีรากอดให้กำลังใจเป้ยปานวาดหลังไปถ่ายรายการด้วยกัน ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากแห่คอมเมนต์ชมความน่ารักนี้จำนวนมาก มิวายเจอดราม่าหลายคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงรูปร่างการแต่งตัวของสาวโอที่บอกกันว่า โอเป็นคนสวยนะแต่ลดหุ่นอีกนิดเธอจะเลิศดดมากๆ แต่ก็ยังสวยอยู่ แม่โออดีตน่ารักมากตอนนี้นางคงมีปัญหาสุขภาพจึงลดไม่ลง จริงนะอยากให้นางกลับมามีหุ่นที่สวยเหมือนแต่ก่อนใครแนะนำก็ลองดูและคำแนะนำไม่น่าไปหนักหัวใครนะไม่ได้บลูลี่เบื่อกับอีพวกโลกสวยและอย่าสอ มาตอบคอมเมนต์แบบหมาๆนะ โอ้เดี๋ยวนี้แต่งตัวไม่สวยเลยดูอ้วนมากจ้า